ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่ช่วง สอง ของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha นะคะ ช่วงที่ สอง ของรายการเราก็ยังอยู่กับเรื่องของกิจกรรมงานการแข่งขัน ซึ่งเป็นการแข่งขันทักษะฝีมือช่าง ชิงแชมป์ระดับประเทศ ยกระดับฝีมือช่างยนต์ไทย ในรายการ YAMAHA Thailand Technician Grand Prix สองพันยี่สิบสาม โดยทั้งนี้มิสเตอร์ทัศยะโนสกิ ประธานกรรมการบริหาร คุณบัวทิพย์จันดำรง รองผู้จัดการใหญ่ด้านวางแผนการค้า คุณภาณุพล กิตติคำรณ รองผู้จัดการใหญ่ด้านการขายและการตลาด พร้อมคณะผู้บริหารระดับสูงบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด ได้ให้เกียรติร่วมในพิธีเปิดการแข่งขัน YAMAHA Thailand Technician Grand Prix สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นการแข่งขันทักษะฝีมือช่างไทย ชิงแชมป์ระดับประเทศรอบสุดท้ายสำหรับการแข่งขัน YAMAHA Thailand Technician Grand Prix ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดอย่างต่อเนื่องมาเป็นปีที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ จุดประสงค์เพื่อเป็นการยกระดับมาตรฐานในการตรวจเช็ค วิเคราะห์ อาการต่างๆของรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าได้อย่างตรงจุด และเป็นการซ่อมบำรุงที่ได้มาตรฐานจากแบรนด์ยามาฮ่า โดยทั้งนี้มีการจัดการแข่งขันในระดับภูมิภาคทั่วประเทศไทย จนเฟ้นหาผู้ที่ผ่านการแข่งขันจากรอบภูมิภาคจำนวน หนึ่งร้อย คน ก่อนจะทำการแข่งขันในครั้งนี้จนเหลือ ยี่สิบ คนสุดท้ายด้วยกัน เพื่อเป็นการชิงแชมป์การแข่งขัน YAMAHA Thailand Technician Grand Prix สองพันยี่สิบสาม โดยผู้ชนะจะได้รับรางวัลมูลค่า สามหมื่น บาท และร้านผู้แทนจำหน่ายก็จะได้รับเงินสนับสนุนซื้อเครื่องมือศูนย์บริการจำนวน หนึ่งแสน บาท พร้อมกันนั้นยังได้เดินทางไปรับรางวัลกันที่ ยามาฮ่ามอเตอร์ประเทศญี่ปุ่น ร่วมกับผู้ชนะการแข่งขันจาก ยามาฮ่าทั่วโลก กิจกรรมครั้งนี้จะทำให้คุณผู้ชมเห็นว่าบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด และยามาฮ่ามอเตอร์แห่งประเทศญี่ปุ่นนั้น ได้ให้ความใส่ใจในการพัฒนาฝีมือช่าง จึงจัดการแข่งขันชิงแชมป์ในระดับประเทศในทุกๆประเทศทั่วโลก ถือว่าเป็นการจัดการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่นะคะ เพื่อพัฒนาทักษะฝีมือช่างและเป็นการยกระดับฝีมือช่างยนต์ในประเทศต่างๆ เป็นที่น่าภูมิใจนะคะสำหรับผู้ที่ใช้รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าที่บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดได้ให้ความใส่ใจและก็ดูแลผู้ใช้รถอย่างต่อเนื่องนี่แหละค่ะ คือกิจกรรมดีๆที่บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดจัดขึ้นทุกๆปีนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ สิบเอ็ด สำหรับกิจกรรมนี้ โดยการจัดการแข่งขัน YAMAHA Thailand Technician Grand Prix สองพันยี่สิบสาม นั้น รอบชิงชนะเลิศของประเทศไทย จัดขึ้นณสถาบันฝึกอบรมขับขี่รถจักรยานยนต์ Yamaha หรือ วาย อาร์ เอ เมื่อเร็วๆนี้ล่ะค่ะ เอาละค่ะ หลังการแข่งขันทักษะฝีมือช่าง ชิงแชมป์ระดับประเทศ และก็ยกระดับฝีมือช่างยนต์ไทย ในรายการ YAMAHA Thailand Technician Grand Prix สองพันยี่สิบสาม นั้น เดี๋ยวไปฟังความรู้สึกของผู้ชนะเลิศ ในการแข่งขันทักษะฝีมือช่างชิงแชมป์ระดับประเทศ ยกระดับฝีมือช่างยนต์ไทย ในรายการ YAMAHA Thailand Technician Grand Prix สองพันยี่สิบสาม กันค่ะ
ผมชื่อนายช่างอภิศักดิ์ทองคำนะครับ จากบริษัทเซนิยนต์สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง จังหวัดเพชรบุรีครับ รู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยครับ เพราะว่าทีแรกก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมาย แต่ถ้าได้ที่หนึ่งมาแล้วก็จะทำให้เต็มที่ครับ ก็การแข่งขันครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณทางบริษัทเสนียนต์ผู้จำหน่ายของผม ที่ว่า สนับสนุนการแข่งขันครั้งนี้ให้ผม แล้วก็ขอบคุณบริษัทไทยยามาฮ่าที่ว่า จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้กับพนักงาน ไทยยามาฮ่าทุกคนครับ